สวัสดีค่ะ ได้เวลาดื่มน้ำชากันแล้ว ตัวนี้นะ ชาบายวัน นี่คือ ชาบายวัน เราดื่มแล้วเหงื่อเราจะออก ดูเหงื่อวัน เนี่ย <laughs> ฮ้อนหลายหลายพี่น้อง
ฮู้ว่าน้องนั้นฮักอ้ายหลาย
เบิ่งแหน่ เหี่ยออก
อ้ายก็แฮ่งทำลายหัวใจ
เหี่ยย่อยออกเลยย่อยโปกๆเลย
ที่น้องให้
เนี่ย
จนว่าเจ็
ไขมันส่วนเกิน ตัวนี้คือใบชา
บ
มันจะดักจับไขมันเรา
อ้ายค่อยๆห่างเหินน้องได้ก็เผชิญ
ส่วนเกิน ส่วนที่เราไม่ต้องการออกไป
กับควา มเหงา
และทีนี้มันจะขับมาทางเหงื่อของเรา
อ้ายลอยไปมีเขา
ตัวนี้
แล้วมาบอกเลิกเฮา
ไม่ลองไม่รู้
เมื่อนี้สิขอคืนดี
ทักมาที่ YouTube เจ๊วรรณน้ำตาลโตนด
ตอนนี้คือบ่รับสา
นะคะ ตัวนี้ เดี๋ยววันจะมาแนะนำ
มาไขว่คว้าหยัง
นี่คือน้ำตาลโตนดของวัน
ยามน้องเบิ ดใจ อ้ายทิ่มน้องแล้วไปมีผู้ใหม่
น้ำตาลโตนด สินค้าโอท็อปบ้านเฮาพี่น้อง สินค้าตำบลบ้านเฮา เอาเป็นของ
น้องก็ทำใจคนเดียวลืมอ้าย
ฝากของต้อน ไปซ้ายก็ได้กินกับข้าวเหนียวก็ได้
สิมาฮักมาหวงน้องหยังตอนนี
ฝากผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเด้อค่ะเด้อ้พี่น้องเด้อ
ตอนที่น้องลืมอ้ายได้
อันนี้เนี่ยคือว่า บางคนเขาก็ว่า
เป็นหยังตอนนี้จังบ่ใส่ใจ
พี่ ใส่กาแฟได้บ่ใส่อันนั้นอันนี้ได้บ่ได้เบิดไอ้ตัวเนี้ยค่ะเนี่ย
มาฮู้ค่าฮักที่ให้
บางคนก็ไปกินกับข้าวเหนียวข้าวเหนียวร้อนๆเฮานึ่งข้าวเหนียวร้อนๆแล้วก็เฮาก็กินเลยค่ะตัวเนี้ย
ตอนน้องเบิดใจแล้ว เป็นหยังตอนนี้จังบ่ใส่ใจ
จั่งซี้เลยค่ะแซ่บ เนี่ย น้ำตาลโตนด
มาฮู้
จะมีปีละครั้ง
ค่าฮักที่ให้ตอนน้องลื
น้ำตาลโตนดตัวนี้จะมีปีละครั้งเท่านั้น
ม อ้า ย แล้ ว
บ่แม่นว่าโอ๊ย ไปซื้อยามใดก็ได้ดอก มันบ่แม่นเด้อพี่น้องสิว่าไปซื้อยามใดก็ได้ มันบ่มีปีหนึ่งที่สิมีเที่ยเดียว ปีหนึ่งเขาสิออกมาเที่ยเดียว แม่นบ่พี่น้อง อันนี้คือว่าจากต้นตาลเด้ จากต้นตาลบ้านเฮา มันสิออกมาปีละเที่ยเท่านั้น สิบ่มี บางทีเฮาก็ตุนไว้ให้ลูกค้า เพื่อลูกค้าถามว่าเจ๊วรรณน้ำตาลโตนดหมดหรือยัง บางทีเฮานอนหลับเขาก็มาเอิ้น เขาก็มาปลุก เพราะว่าบ้านติดถนน เขาก็มาเอิ้นมาปลุกว่าหมดยังน้ำตาล สิมาเอาน้ำตาลโตนดพะนะ พี่น้องเอ๋ย นี่มันเป็นของฝากของต้อน และทีนี้น้ำอ้อย อันนี้คือน้ำอ้อยเฮา น้ำอ้อย นี่น้ำอ้อย น้ำอ้อยแท้ๆ โอ้ยหอมคัก ขนาดนี้ยังหอมพี่น้อง โอ้ยข้อยก็อยากคือกัน บ่ายข้าว บางคนก็เอาไปจี้ใส่ข้าวเหนียว ปั้นข้าวจี่แหมเอาไปยัดไส้มันนั่นแหมไปยัดไส้ จี้ข้าวนะ อันนี้บางคนก็เอาไปยัดไส้ในข้าวจี่ไอ้ตัวเนี้ย แต่ก่อนเคยสั่งน้ำตาล
มีผู้ใหม่แล้
เคยสั่งมาแต่มันมีส่วนผสมของน้ำตาลทราย
ว ก็ฮู้แล้ว อ้ายฮู้แล้วว่าอ้ายบ่ควรมาหา
ก็เลยไม่ได้สั่งก็เลยไม่นั่นเลยแต่ก่อนไม่รู้ไง ทีนี้แต่ก่อนไม่ได้ขายเองแต่ก่อนไม่ได้ขายไม่ได้อะไรเอง
เจ้าอย่าเพิ่งเฮ็ดท่าทางว่าสังลา
ทำธุรกิจส่วนตัวแต่ก่อนนะ
บ่จำเป็นอ้ายคงบ่มา
แล้วทีนี้เราพลิกผันตัวเองมาเป็นแม่ค้า
แค่อยากเว้าอยากจา
ออนไลน์ ด้วยโชคชะตา
จักคำสองคำก็เท่านั้น
ฟ้ากำหนด ให้มาเป็นแบบนี้ เราก็ต้องเดินตามรอยที่ฟ้ากำหนดให้เรามาเป็นแบบนี้
ย้อนเรื่องเดียว ที่ค้างใจอ้าย
ผู้หญิงเรามันมีหลาย
อยากลืมก็ลืมบ่ได้เจ้าฮู
รูปแบบ ที่ทำให้เราต้องเป็นแบบนี้
้บ่ คิดเท่าใด
หนึ่ง
อ้ายก็คิดบ่พอ
คนที่เรารักก็ทำเราให้เสียใจได้
คนที่ฮู้คำตอบ
และทำเราให้เดินมาแบบนี้
มีแต่เจ้าเท่านั้น
ในสิ่งที่เขายัดเยียดอ่ะ
ย้อนหยังเจ้าถึงได้ทิ่มอ้ายไป
แต่ว่าบังเอิญวันชอบ
บอกอ้ายได้บ
พูด ช่อบบอก ชอบคุย
ย้อนหยังเฮาถึงต้องเลิกกันน้อ
ก็เลยไปได้
มันย้อนหยัง
ก็เลยคุยได้
กัน
แต่ไม่เป็นไร วันจะเดินต่อไปอ่ะ
บ่อยากให้มันติดอยู่ในใจ
เนาะ
จนปวดเนื้อ
พี่น้องเนาะย่างแมงผู้เดียวก็ย่างโลดเนาะ แม่นบ่
นั้น
บ่มีผู้ใดกินก็กินแมงผู้เดียวโลดน้ำตาลแม่นบ่โอ้ย
เจ้าบ่ต้องคิดบ่อายคงแพ้สิพา
เว้าบ่ม่วน เนาะ นี่แหละบ้านอีสานบ้านเฮา อย่าลืมนะคะ
อ้ายลูกผู้ชายขอ
อย่าลืมตัวนี้เด้อ จั่งใดเจ้าก็อย่าลืม น้ำชา ใบชาใบวัน 60 บาทค่ะ 60 บาท ไม่รวมค่าส่งนะคะ แต่ส่งฟรีค่ะ สิสั่งให้เลย เอาไปกินจัก2 เดือนก็ได้เนาะ กินจัก2 เดือนลงปุ๊บนี่ เจ้าสิโทรหาข่อยจนสนั่นหวั่นไหวเลย เพราะว่าหนึ่งมันเป็นไอ้จากพืช เราไม่ได้ไปเอาสารเคมีเข้ามาในร่างกายของเรา นี่เห็นบ่ แต่ข่อยยังกินอยู่นี่ นั่งกินอยู่นี่ เนี่ย กินจนว่าแทนน้ำเด้
เจ้าอยู่
น้ำหนักข่อยก็ลดแต่ว่าค่อยๆลด
ถ้าเขาอยู่บอกเขาจักหน่อยก็ใคร
ถ้าวูบวาบลงมามันสิเหี่ยวโพด มันสิเหี่ยวหลาย มันเลยบ่โอเค
กับเขา
นี่เห็นบ่ นี่
ให้เข้าใจอ้ายบ่ได้ตามมาง้อ ช่วยบอกกับเขานำเด้ออย่าถือลา
กินไปซุมื้อซุมื้อ อย่าลืมนะคะทักมาที่
เรียกกับเขาให้อ้ายได้บ่
YouTube เจ๊วรรณน้ำตาลโตนดหรือว่า
บ่ได้ต้อนได้ต่อ
0986219881 ค่ะ สนใจสั่งได้
แค่มาถามเบิ่งก็เท่านั้น
นะคะ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ